ป้าเจ้าอะจักล้านเจ้าอะจักล้าน
ค่าดองนั่นเด้อ
กระดอง
บ่จักแล้วก็บ่จักเพราะว่าจักบ้านเฮาเพิ่นเคยเว้าขะดองกันแต่ถามลูกมึงเด้เราเคยไปไหว้ขะดอง
นี่มาวัดเฮาเนาะอันนี้วัด
ขะดองบ้านเฮานะ
สมมุติว่าเว้ากันลิ้น
ห้าสิบบ่
สมมุติว่าเว้ากันลิ้นเนาะเออ
ห้าสิบบ่ได้ก็ต่อลงอีกเนาะ
ฮะ ฮะ
ห้าสิบ
เออ
อ๋อค่าดองห้าสิบล้านมาเนาะ <laughs> บ่มีเงินฮอดห้าสิบล้าน <laughs> อย่าฝันเอาลูกสาวเพิ่นได้แบบเพลงได้เนาะ
เออบ่ได้เด้อเมื่อติ
เออสิบล้านมันพ่อกระเทินน่ะนะ จ่ายค่าเดินงานดองก็บ่พอ <laughs>
เพื่อเมียนสิดอกติ
เออ โอ้ยแบบบ้านแบบเมืองเฮาบางคนกับโปงแต่หาล้านหนึงว่าซื้ออันว่าห้าสิบล้าน
คำก็บ่ได้มีอ่ะเนาะอันนี้เว้าอยู่บ่คำ
อ่า
ยังบ่ได้เว้านะ
ทำแต่ว่าเนาะว่าสมมติว่าบาทหนึง
เว้าอยู่สองสลึงบ่บาทหนึง
เขาเว่า
คำบาทหนึงขาดไว้ได้
ขาดไว้
บัวโทรมาอยู่บ่น่ะ
ยังไม่โทรมานี่
ฮะ
ยังไม่โทรมานี่น่ะ
เออบามือบ่
มาแต่นาไปหาเพิ่นอยู่เพื่อนบ่เห็น
เพื่อกับคุมือเด้ เอาน้ำมันมาให้ บอกไปหาเก็บไข่ให้ถูกเด้อ
ก็พอไปหาอยู่เพื่อนบ่เห็น
มาค่ำ
มาค่ำเลย
สบายดีเด้อ
สบายดี
ลกพักขี้แง่งลกพักขี้แง่งมันผ้าเหี่ยวหาผ้าก่อนสิค่ำ
อ่านนิทานก้อมบ่
บ่เห็นจักอื่นได้หาต่ออีกแล้ว
อ่านนิทานก้อมบ่เห็นซ้ำอาจจะเห็นไปขี่ได้จังเห็น แม่นิทานก้อมแค่ผ้าตัวเฮีย <laughs> มาแล้วไปแล้วไปนั่งท่าเห็นผ้าเขาโลอยู่เอ้า อะไรคือมาสัวตายที่มาถิดผ้าอยู่นี่เพราะว่า ญาติเราเฮงอย่าได้เก็บผ้า ไม่ได้แค่ผ้าตัวเอง <laughs> ได้ยังมาให้นะ
น้ำใหม่กับหอยกับอัน นี้นี่
อันนี้บ่ ได้หลายแนวอะไรเนาะ
โอ้
โคมลูกเคยนะบ่นี่นะ
เออ
แจ้งคักดูบ่
แย่งอยู่
อืม โมนี่เนาะ โมนี่นะอยู่ทางข้าง อยากมืดเนาะตามไปแจ้งไปไหน ฮัลโหล เด็ทูยาเด้ทูยาไว้ทูยาไว้ทูยา ทูยาไว้สบายดีป่ะลุงไว้ทูไหม ทูอ่ะทูทู ทูอ่ะ โมเป็นทุยังโมเป็นทุคัก นี่ เอ๊ะ เอ๊ะ ใช่เออขี้เกียจพยังให้เบิ่งขี้เกียจหากฮู้บ่ว่าโลกมนุษย์มีขี้เกียจ เออเอ้ยมะนาวมันเอ้ยมะนาวเอ้ยมะนาวมันชี้เอ้ยมะนาวเพิ่นมันชี้เอ้ยมะนาวเนี่ย ใช้เอ้ยมะนาวจนจื้อเนาะมาเอ้ยมะนาวมาดูจนจื้อ
จือแล้ว
อืม จนจื้อเอามานั่งยิ้มของนั่งก่อนเด้อพาพานั่งเนาะนั่งสัมภาษณ์เอ้ยมะนาวเนาะ อ่า ส่งกับบรินุ่งใช่ไหมนะ ลม อ่า อืม
เอ๊ะเย็นบ่นะ
พากันยังอาบน้ำอาบน้ำกินข้าวได้ค่ะนี่
ท่านได้กิน
อาบเลยเขาท่านได้กินเขา
หากนมาฮอด
โอ้หักพักผ่อนได้ดิ ยันว่า คือผ้าเอามาให้แท้ใช่คือบอกป้ามืออื่นเราจะไปหาอยู่กะ
บ่ครับแต่เก่าเฮาต้มแม่นมันเบิดทานบ่ต้มบัดนี้
นะมัน บ่ได้ต้มมันได้
แต่เก่าทานเบิดแล้วจุพื้นเบิด ญาติมันนานจืด
อืม
นี่มันตันนะว่ะ
ไป ถ่ายอยู่เพื่อนรถ ถ่ายเฮิงเติบรถนั่งหักนั่งเว่าผู้เดียวอยู่นั่นแหละอัดคลิปอยู่ <laughs> อัดคลิปหลายเรื่องว่าหลายเรื่องหลายหลายแนวอยู่ อืมเว่าเรื่องกัน เรื่องเรื่องคนสิตีน้ำก็เว่าอยู่ในหนึ่งคนสิตีกัน <laughs> ไม่ได้หรอกเขาว่าเราแม่นความคือเจ้าคืดอลีเขาว่าไปวุ่นวายเขาพูดเนาะ เขาบ่มักเขาว่าเขาไปเบิ่งในคลิปนะเบิ่งกะคักดอกเขาว่า
ช่วยแล้วคือบ่ได้เอาเป็นของเขาอยู่ว่าแล้วกันเนาะ
เอ่อ มันก็หลายหลายมุมมองเด้หลายหลาย
ผู้หนึงก็ถามเป็นหนึ่งผู้หนึงถามหนึ่งหนึ่งเขาอยากให้อันเนาะ
อ่าบ่มันก็ผิดตรงที่
ตัวอยากตีนะติ
อ่ากับอันมันผิดตรงที่ว่า จักสิว่าอะไรเนาะหลายหลายคนก็หลายเว้าเข้าไปรถ รถสะสมรถก็เลย <laughs> เขาเว้าอยู่ว่า บ่น้อยนึงก็นั่งลิ้น ก็พออัน เปรียบเทียบ อยากให้มะนาวได้ ให้ยังลูกกระดักกระโดดแท้อันนี้ ฮะ ว่าเป็นอันท้ายคลิปเลยพี่น้องเลยเนาะนะบึ้นบึ้นครับ
ใจเด้อป้าเด้อ
ใส่เกาะของแซ่บนะ ต้องขอ ตีขอ อ่ะขอเอามาปิ้งค่ะ
ใจขอบใจ
ใส่กรอบซื้อมาแต่มุกแน่
สดใส่กรอบ
แต่เราไปมื้อนั้นพวก
เมื่อเราก็ปิ้ง
ปิ้งกินแซ่บๆสุดๆ
มาเลย
มันมีหลายเลย โอ้ยยังพอแล้วจะเกี่ยวข้าว
ยัง นี่คนเนี่ยเขาคนบัดนี้
ไปเกี่ยวเขาเล็บหยาวะ
คนเด้อว่า
ฝนตกว่ะเนาะ
หยาลายนะ
ซั่นฝนตกอืม เช้านี้เกี่ยวบ่ได้บ่ได้มัด
เล็บหมอยเชียว
มัดตอนเว้นมัดเอามัดแต่คนเข้ามา
แบบนั้นนะแบบเขาเกี่ยวให้ใหญ่นั่นนะหยานะ ให้นั่นนะยังบ่ได้เกี่ยวนะให้นั่นนะให้ใหญ่นั่นนะ
อืม
ให้จะบอกเออเขาไม่ทันได้ชุกนะ ยังไม่ต้องมันไหน
มาเจอมาได้บ่ซะ
มาพร้อมกันกับแม่แล้ว
ว่าหยังอันนี้ คนน้อยนี่ว่าหยัง มืดช้ำอีกแล้วเบิ่งสิอุ้มอาจับบัดหนึ่งมานะ จับกล้องบัดหนึ่ง เออคนน้อยเว้าเริ่มเว้าเลย เริ่มมาเจอาจารย์เลยนี่
พวกคนก็จะได้เมื่อ
<laughs> อันนี้ ถึกตาอ๋อ อ๋อถึกตา ยังไม่ได้กินข้าวติ
ยัง
เอ้าไม่ได้ว่าอะไรไม่ได้ทำอะไรหรอก
เออ
ยันจากเมื่อกินข้าวกินน้ำให้เรียกเมื่อย เอาขโมยขอบใจหลายๆเด้อใจหลายๆมื้ออื่นบ่ได้จังขึ้นไปลิ้นน้ำเอาไปว่าพื้นคนเก่า
สบายดีเด้อ
<laughs> ว่าลายก็สร้างหัวได้เอากันเลย
ฟังเลยติ
บอกว่าเนี่ยมันถือกับบ่เป็นอย่างดอกโซเล่กันเขาเอิ้นว่าโซเล่กันโซเล่กันลิ้น อ่า โซเล่กันคนมีเฮือนเขาย่านเฮือนกัน
จังแย่แย่อยู่
ทรมานคนปีเลยนะ
แห้งเติบหัวเช้านี่กะ
ใช่
บอดผลเช้านี่แห้ง
ใช่
ไปสิไปใช้
เติบ
ขอบใจเด้อขอบใจเด้อ
เออ
อืม
ว่าสิตับไว้ น่ะเป็นแหนงหักซ้ำขึ้นแหนงน้ำไม่บงแค่แหนงบ่ใหญ่ ขึ้นแหนงน้ำไม่ไล่ มันผลตกละแล้วยังหาพอได้อยู่เนาะ
ไม่ไล่บ่ได้ไปหาไม่ไล่
ขาย ผัดบ่พอจะได้ขายเนาะ
มันอยากเบิดแล้วไม้ไผ่กับมันนั่น แมงนางมันออกมันออกขึ้นโชงเบิดเลย
เก่งเสียหวยได้
ชูกินข้าวก็ยังมาได้นาง
ตั้งแต่แถวลำเอาชิ้นหมูให้ไม่แถวลำมาชิ้นหมูให้อีแม่เฮ็ดผากมา
อุ้ยแหนงกันพอดีฮักม่วนแน่เนาะ พอดีฮักม่วนแน่เนาะ
อีกนะ
ปีนี้เขาก็บ่ได้ซ้ำปีกายนี่เนาะ
พอได้
ถึงว่าพนพเจ็ดดองแล้วนะ
ยังบ่จัก
เดือนสองบ่
ยังบ่จักเลย
ตั้งคนเจ้าเรามา ตั้งแม่มา
เรามีบัตรแรงงานบ่ผัวบ้าง
มีบ่
มีนะมี
ฮะ
มี
แล้วก็สิมาต่อบัตรแล้วเนาะ
มีและเอ็ม โอ ยู
เออ
หาแถวหน้าสุดแดงเนาะ
เจ๊เจ๊ฉันได้กินข้าวแรงครับติ เจ๊เจ๊
บ่อยากเข้าบ่
กินน้ำก่อน
บ่อยากเข้าบ่
ไปจ้ะ
อยากว่ากินเพื่อนเนี่ย
อันนั้นได้ยังบ่อยากกับพักกันเมื่อเด้อคำว่ายังบ่อยากกันนั่งลิ้น ยันว่าอันบังคับการถ่ายคลิปบ่ได้อีกเด้อันนี้กะ
คิดกันแน่ติ
สิเจ้าสิมาตีข่อยอีกบ่ได้เด้คนนึงอยากเข้าเป็นกองเขาน้อยขาดตู้ซิดแล้วอ่ะเออเห็นบ่คือของเขาน้อยขาแม่นะย้อนอยากเข้าเนี่ยนี่ก็คือกันเนี่ยนี่ก็ไทม์ไลน์ชอบรำคาญเลยบ่
น้องมันก็ลูกมันก็ได้เงินให้บ่อีน้องอีเต้านะ
จักโทรใส่แม่บางแดงนี่เพิ่นแม่ลูกกินแง่กันว่า
อืม
วันที่สามที่สี่ก็เด้อแม่เฮามาแต่ต่อยาเพิ่นต่อยาเพิ่นกินเพิ่นก็พะยะเพราะเพิ่นเบิด สามพัน เพิ่นว่า
มันน่ะ
อ่า
คือมีแต่แนวเป็นแท้เนาะเพื่อน
เป็นผู้เป็นแท้เนาะ
มันน่ะ
สุเจ้า
บ่ดูปั้นเบ้าอะไรมันกะ
อ่าผู้หนึงเป็นนึงผู้หนึงเป็นนึง
เอ้า
บ่ดูปั้นเบ้าคันไปปาดกะ
ลูกเป็นก้อนเบ้านะบ่
เออเป็นก้อนเบ้าเพิ่นว่า
สร้างเป็นแท้
สร้างสร้างว่าแท้บ้าน
ไปต่อยาหักกะมาขนาดน้ำแล้วเพิ่น
เป็นแต่เหิงแล้ว
เป็นแต่มันอยู่สวรรค์พุ่นได้แต่อยู่สวรรค์มันก็ต่อยากินมันเหี่ยวลงซื่อมันเพิ่นให้เจ็บบ่งกินนี่ก็เพิ่นให้ควงมันบ่ควง
ได้อีจนชูเนาะ เออลังมือกับโทษเขามือลังมือกับบามือว่าผัวน่ะ
แม่น
เรามือได้มือใดบ่ได้เราบ่โทรก็โทร
บ่โทร
เพิ่นผากยังมาให้อันหมอชิดไปเอาแต่ละมื้อนะมื้อนั้นน่ะ
ใช้โทรแต่บ่กล้ามันเจอ
ถ้วย
เออ
เป็นถ้วยเป็นกระโตก
เออ
กองก็เป็นน่ะกอง
เป็นหมอน
กองใส่เข่า
มื้อนั้นก็เชื่อนอนเนาะ
หลายเทื่ออยู่ละผักอ่ะ
อย่าปากลูกอย่าปากอย่าปากอย่าปาก
สามเทื่อนี่ได้แล้วว่าเราฝากของนี่เนาะ
สามเทื่อบ่
สาม
นะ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 มันในงาล่มกันนะเพิ่นว่าพื้นลูกเคยนะเนี่ยนะว่าพื้นลูกเคยเพิ่นได้เงินได้คำอยู่บ่อ่าที่เพิ่นโชลีกันเรื่องของผู้หญิงว่าพื้นลูกเคยตั้งเอาเด้อลูกเคยเพิ่นเบิ่งคลิปก็ได้อ่า
คือว่ายังสิ้นงัวตอนหนึ่งหาบ่เห็น
แล้วจะจะเลิกเมื่ออยู่สวรรค์อีกได้
แล้วเพิ่นเมื่อเวียกเพิ่นกินนี่
เออเมื่อไร
สูกินข้าวมายังมาเลยนะ
ไปทำมาชิ้นหมูให้หน่อยหนึง
ฮะ
ไปทำมาชิ้นหมูให้หน่อยหนึงชิ้น
ชิ้นหมูอีเมแม่ผาก
ไป
หมูแห้ง
มาแต่ข้ามหมูเพิ่น
เอาให้นะ
แม่ทำ
เพิ่น
ไผไม่เท่าดำ
ไม่ตู้ฮะเนี่ยน้องไม่ตู้อีกแล้ว
เอ้า
อันยืนว่าพระเจ้าเมื่อน่ะบ่
อ่าไอ้นาเจ้าว่าคนเขาเกี่ยวเขาได้น้องไม่ตู้ได้เมเฒ่าเขาอีเม็กคนได้น้องเขาอีเมนะ
อ๋อ
เออ
เมเม็กผากมาเมเม็กผากมาแต่ภาพหมู
ไม่เฒ่าบ่ท่านะบ่
เออ
เออน้องไม่เฒ่าสูบ่น่ะ
อืมน้องอีเม
เออไม่เฒ่าอีแม่กับพี่น้องเดียวกันแต่เนาะ
ไปทำ
ก็ไปเฒ่าบ่ท่าน่ะ
ทำเต็นให้เพิ่นอยู่มื้อนี้กะเต็นหนึ่งน่ะมีอยู่สิบโต๊ะตั้งได้หกสิบหน่วยชุดหนึ่งน่ะสองแสนห้า
บ่เอาแต่เอื้อยแต่น้องแล้ว
อืม
โทมเดี่ยว
คนใกล้นะเนาะ
โทมเดี่ยวยา
บ้านเมืองเฮากับเพิ่นก็ฮู้อยู่ดอกเนาะว่าเฮาบ่มีทุกอย่าง
ขดองขดองบ่หรือบ่ขดอง
ยังไม่ได้บอกถ้าไหวขึ้นเลย
ฮะ
ถ้าไหวขึ้นนะ
เออไหวแล้วบ่นะ
ยังทันไหวไอ้ปะ
เออท่านได้ไหวบ่
ขดองนี่ต้องแจ้ง
ว่ามือไหวขึ้นแน่
ต้องบอกข่อยก้อนหมู่เด้อขดองเด้อบ่ได้ข่อยเครียดโลกคันบ่บอกข่อยก้อนหมู่ข่อยสิแจ้งบอก เอฟ ซี นี่ เอฟ ซี ก็ถามอยู่ว่าขดองเท่าไรเท่าไร
เมื่อน่ะสุกปิ้งรสอันแซ่บได้
หนาวเว้ย
อันศพศพกรอบนะ
เสื้อแขนยาวบ่ใส่
วัดถ้าไปมุกมื้อหน้าก็ได้ซื้อมาให้
บ่ได้ใส่ผมมาหันคือไม่หนาว
ว่านี่ลืมให้อีเต้าเขาปิ้งกิน ใส่กรอก ใส่กรอกสด
มะนาว
ซื้อซื้อมาให้มันน่ะบ่แซ่บ
คันบ่คันบ่ค้านแหละไปหาหน่อไม้เลยเฮ็ดไปซี่มาให้เราเลยเราเด้อบัด บ่อยากให้เราเฮ็ดแน่แล้วเราก็จมปวดแข้งปวดขาอีก
เฒ่าก็เมื่อเมียน อายุร้อยปลายปีโอ้ย
อยู่พุ่นใครได้หัวออกบ่ได้เนาะมาพี่เขาออกไปเรื่อย
เราไปแล้วเลยคันบ่มีแนวอันกั้นเราไว้
เราไข่เอาก็ได้แล้ว
แต่มัดไว้แล้วยังแก้ออกว่า
แล้วออกบ่อยทุ่งบ่ได้บัดนี้
มัดแล้ว
มันได้เดือนแน่น่ะลูกสาวมึงน่ะ
จักกันว่าเดือนหมื่นชอง เดือนหมื่นชองก่อนนะ
อืม
น้องว่าผัก
แน่สูงอยู่เด้หักซื้อกินเองบ่น่ะ
น้องว่าผัก กินน้ำเพิ่น น้องว่าผักมาให้กูดูว่ากูจะไปชักยาว่ะ มาขายหน้ากูจะสิให้ดอกว่าโอ้มึงมีหน้าขายอยู่ <laughs> เอ้ยว่าหยอกยังมึงยังมีหน้าขายอยู่ได้พุ่นว่ะเดี๋ยวยืมพอก็ยังบ่ให้วันนี้กูสิยืมพอเนาะ <laughs> เต๋อ
หน้าสูนชาววัดบ่ตัวเป็นป้าก็มีบ่น่ะ
ยังอยู่ทั้งหวยน้อยท่านนะคุ้ง
เออแน่
ทั้งหวยน้อยโตหน้าเขาท่าไผ่พุ่น
ใครจะมีหน้าเนาะ
มะนาว สมมุติว่าเฮาขายภาคพุ่นแต่ได้อยู่ได้รถไถหรือว่าขายภาคพี่
ได้แล้ว
ขายบ่ซะ
ตรงนึงกะตรงนึงได้เป็นทะเลแชนเนาะ
ขายบ่ซะ
บ่ขาย
ยันว่าจะขายชื่อรถไถ
ขายแล้วจึงหน้าหน่อยเดียว
เสียหน้าใช่เฮ็ดดิบ่มี
เออบ่มีหน้าได้
บ่มีนะ
ได้รถไถแล้วบ่มีหน้าเฮ็ดใช่ไหม
คือเก่าติ แฮงกระเต็กบาดนี่ติ แฮงกระเต็กกว่าจ้างหมู่วาน ยังว่าได้ยังมีเข้า ว่าคันเอาคักๆนี่หาเบิ่งนี่ เผลอๆมัน เจ็ดแปดสิบพุ่นบ่จักคันบ่กลัว หากที่คิดว่าฮอดอยู่เจ็ดแปดสิบ ไทยดำแล้วก็ใช้ปุ๋ยคักเนาะ กว้างได้แม่ภาคพุ่นก็กว้างเติบอยู่ได้
เออนานนะ
เออกว้างเติบได้
ทางในเพิ่นเป็นหน้าร้องมันบ่อยากโน่นทางนอก
นี่อายุมีนากวงอยู่เนาะ พอได้เฮ็ดกินสวย กันอยู่ดีมีแห้งน่ะ
เราปวกเทได้
ผ่า
เช้าแล้วบ่ไข่อะ
ผ่าบ่เข้า
ไข้แน่ได้ไอแล้ว
ผ่าบ่เข้าปาดให้ยาก
ยังไอได้ยังไอ
ยังอายอยู่บ่
ไอ
เลยยาให้พ่อบักนุ้ยเอามาให้ไอ้แช่ก็หำ
นี่นะว่าบ่นี่นะ
กูบอกกูสั่งเพื่อมึงได้
นี่นี่นี่ นี่นะยาเนี่ย
อืมเป็นอะอ้าว อย่าไอ เดี๋ยวถ่ายกล้องมันบ่ต้องเสีย วัดมาเช้าแล้วบ่นาง
ยังอันนั้นเป็นหวัดอยู่ดี
หักบ่ได้กินยาบ่ล่ะ
กินยา
ยาที่ไข้กับยาดีไอก้อน
ยาที่ไข้
น้ำเขียว
กับยาดีไอติ
เหนื่อยบ่
ยังเอ้ยมันชื่อ
ใจเด้อ ใจอะไร
ยังเป็นไอให้กินเย็นสิกินเช้าแล้วกินให้เช้าไว้
เนี่ยกินนี่ก็เศร้าเลยนะเนี่ยไอ
อืมใจได้ป่าเด้อเดี๋ยวเราชื่อบ่นี่
ก็ยาดีค่ะ อืม
ใจขอบใจดีมีแฮง
จะนี่ปั่นกับมือจน
บ่ได้แบ่งสิแบ่งให้แม่กินอยู่บ่นี่น้ำชม
ยินจะเจาะกันเด้
แบง
คนละครึ่งเนาะ
กินน้ำกัดเนาะ
เจาะกันเลย
ได้เจาะอยู่นี่
มันนี่กินว่านมกัน
กินแน่ละเม็ดไม่ได้ก็เศร้าเลยแหละ ยาดีไข่ใหญ่นี่เอา
พ้นบริห้ามเข่าดิ
ทำแล้ว
ทำแล้วเปียก
อืม
หาบหาบคอเปียกครับ
นักนะนักนะนักก็อดรอแล้ว หาเบิ่งชีหาพรเขาเปียกเลยเปียกยังเปียกอยู่บ่มัดก็ยังมันตกตื่มอีก
มันไก่อะเนาะหาบแต่ผ้าหวยหัว
เกี่ยวเห็ดเป็นหมัดเอาหมัดย่องเอานะ
บ่ได้มัดชั้นเกี่ยวมื้อนั้น
เห็ดหมัดเอาแห้งไว้
อ้าวเมื่อกินแล้วละเม็ดก็เศร้าแล้วล่ะ
เกี่ยวที่นั่นบ่ได้มัด
เป็นผ่อนแล้วมันนานแห้ง
กินแล้วนะ
เอากินไหม
ฮะทันอยากกินแล้วนะ
เออท่านได้
อือ
ท่านได้คอดิ
เออยังทันได้คอ
เจ้าก็เอาไว้ในตุ๊กนั่นเห็นแล้ว
เอาว่ายันคอมือแตงแล้วนะตาเบิ่งเนาะ เพิ่นถือว่าถ้ามามือเดียว
คอ คอแต่งเลย มือเดียวกันเนาะ
บอกว่าคันว่าฮู้ เรื่องว่าขดองกับว่า ให้เราฮู้ไว้ก่อนก็ดีเนาะ
เออมันจังบ่อดเด้
เออจัง ก็ให้เราฮู้โลดเรื่องขดองนะ
ไม่ได้บัด
เฮาตกลงกันเฮาก็
บัดมือฮอดมือบ่ได้ชนนั่นติ
ถ้าเฮาตกลงกันแล้วได้อยู่ตกลงกันแต่กะ
อืม เฮ็ดให้ยากได้อะนะบัดมาเว้ามือมือบัดเดียวนะ
แม่นนะ
ความคิดไผอันรู้สิเว้า
บ่แล้วเฮาบอกตกลงกันกับคอกระแต่งเลยว่า
เข้าใจอยู่
เฮาตกลงราคากันขดอกขดองแล้วแต่ไหน
แต่บอกให้บอกอันนั้นแล้วให้บอกผัวแล้วนั่นก่อนสมมุติว่าสิเว้าเท่าใด
บ่ให้เว้าโฉกกัน
เว้าสาวล้านบ่อันสิแล้วก็บอกเราเออเพิ่นสิเว้าสาวล้านก็แล้วแต่ต่อเอา
มันขดอกบ้านเฮาสามสิบบ่เท่าใดเด้อนี่
จักแล้วนี่อีปี้
ปงสิบล้านนะว่ะ
หาชิปก็มีเนาะหาชิปก็มี
บ่ได้ปงลายดอก
อีปี้เนี่ยเพิ่นกี้ว่าขอมือเฮืออีปี้ดุดุอันเขาว่าทาน
เท่าไดสารลุงลุงก็เท่าไดสั่งชาวบ้านชาวเมืองแล้วบ่
สามารถสามเมืองได้เหรอ
ส่วนลาย บ้านเฮาน่ะเพิ่นสิเอาซ้ำกันเด้ บ่ได้แพงนะขนมบ้านเฮาน่ะ
อีปี้ลูกว่าถ้าลูกอันนี้ลูกหลานไม่เท่าลำนะ
สามสิบล้านนั่นแหละ สามสิบล้านกี่
บ่บ่เจ็ดสิบล้าน <laughs> วันนั้นขอให้สามสิบผมก็สี่สิบแหละลดลงนะ
เอามาเอาถามป้าของดูป้าเจ้าอยากให้เอาจากล้านสิล่ะถาม
จัก
ป้าเจ้าอ่ะจักละเจ้าอ่ะแห่จักละ
ขาดองนั่นเด้อ
กระโดด
บ่จักแล้วก็บ่จักเพราะว่าจักบ้านเฮาเพิ่นเคยเว้าขะดองกันแต่ถามลุงมึงเด้เราเคยไปไหว้ขะดอง
นี่ว่าวัดเฮาเนาะอันนี้วัดอื่นบ่
ขะดองบ้านเฮาน่ะ
สมมุติว่าเว้ากันลิ้น
ห้าสิบบ่
สมมุติว่าเว้ากันลิ้นเนาะเออ
หาชิปบ่ได้ก็ต่อลงอีกเนาะ
ฮะ ฮะ
หาชิป
เออ
อ๋อกระดองห้าสิบล้านมาแล้ว <laughs> บ่มีเงินฮอดห้าสิบล้าน <laughs> อย่าฝันเอาลูกสาวเพิ่นได้แบบเพลงได้เนาะ
เออ
เออ
บ่ได้เด้อเมื่อติ
เออสิบล้านนั่นพ่อกระเทินน่ะนะ จ่ายค่าเดินงานดองก็บ่พอ <laughs>
ว่าเพื่อเมียนสิดอกติ
เออ โอ้ยแบบบ้านแบบเมืองเฮาบางคนกับโปงแต่หาล้านนึงว่าซื้ออันว่าห้าสิบล้าน
คำก็บ่ได้มีหรอกเนาะอันนี้เว้าอยู่บ่คำ
อ่า
ยังบ่ได้เว้านะ
ทำ แต่ว่าเนาะมึงว่าสมมติบาทนึง
เว้าอยู่สองสลึงบ่บาทหนึ่ง
เฮาเว้า
คำบาทหนึ่งคาดไว้ได้
คาดไว้คาดไว้นี่เป็นหยังคือคาดไว้
คาดไว้เขาปะเขาก็เอาแล้วเนาะ
อ๋อเฮากับ
ว่าเพื่อบ่ให้เขา
ฉันก็จักไล่บ่ได้คาดวิ่งชีติปะ
เออ เอาแล้วละคำบาทหนึ่งน่ะ
เว้าคำนำติ
ค่าดองก็ห้าสิบล้าน บงสิบล้านเศร้าล้าน
บ่แม่นว่าเว้าห้าสิบเว้าคำบาทหนึงเลยสิให้เบิดได้เนาะบ่แม่น
บ่หลายดอกสำนั่นนะ บงเศร้าล้าน แล้วก็เงินไข่คำปากก็ล้านหนึ่งบ่
สามล้านพวกคนน่ะ
เงินไข่คำปากสามล้านบ่
บ้านเฮา
พี่ชามหมูคือชองไอ้พี่ลุงคำบอกอยู่นะมือน่ะลืม
เออกูเว่าไปซื้อแล้วกูบ่เคยไป ถามลุงเราหูอยู่แล้วเราไป
เราไปเรื่อยดิ
ไปไหว้ขะดอกขะดอง ผัวบ้านอื่นเขาก็บอกแพงแน่เนาะ
กันบ้านเฮาธรรมดา
ห้าสิบล้านแล้ว ผมเช่าล้านบ่ เช่าล้านก็สิหลายอย่างเด้สามหมื่นบาทนึงเนาะ สมมติว่าปงนะเนาะ มื้อนี้ท่านได้โทรบ่ผัวนะ
ยังยังท่านเลิกงานคืนนี่ก็นั่งกันว่า
เออ เออเราก็เฮ็ดงานว่ะเนาะเมื่อยเลย
เลิก กี่ว่าเราสิบ่โทรแหละคือจนเจ้าเต็มเจ้าก็ต้องนอนได้เชื่อไป เพิ่นโทรมา โทรมาบอกว่าเหิงนะว่าผู้นี้ว่าอยากนอนโดดนอนใช้ฉะเราว่ะ
เฮ็ดงานเมื่อยเนาะ
เมื่อว่าบัดนี้ เมื่อก็เมื่อเลย อ่า
ครับแล้วบ่บัดนี้
เออกลับก่อนเด้อบัดนี้
โอเคเอาสบายดีเด้อเอาเอาเอาขอบมุกขอบใจหลายๆเอาพี่น้องเอ้ยสบายดีพี่น้องสบายดี
เยอะไม่ ไข่ใส่กรอบ
ยังเอาชิ้นหมูให้
กินหมูเลย
หมูไข่ลูกค่ะเออ
อืม
ก็สมเหตุสมควรแหละที่บ้านชาวบ้านแหละ ได้หลายอยู่มีเอาใจ
เออ
เอาเลยเอากันหากินเอา
ใช่กันเลย
อ่าพี่น้องเอ้ยเนาะนี่ บัตร <laughs> บัตรลุงเรามา ลุงเราว่าบ่ให้เว้าเอาลายแหน่บ่มีเราอ่ะ สิบชาวล้านนี่เนาะ เอาได้กะหาน้ำกันคือเก่า อ่า
ทำทำตัวเอาไว้
เว้าคาดไว้ยันบัดปะบัดห้างกันนะบ่ ผู้ใด
นี่แหละคำมีบาทนึงอ่ะว่าไง
เว้าข้างไว้ติ
แต่เขามีเขาก็หอบให้เลยเขามีเขามีเขาก็บอกข้าอยู่ในลำต้าท้ายกลมเลย เขียนปกหลังอยู่นั่นแหละ นี่แหละคนต่างบ้านต่างเมืองนี่คำ
อ่า พี่น้องเนาะโซเลกันลิด คันว่าผู้หังผู้มีกับหัวบ่ได้เนาะสี่ห้าสิบล้าน
เนี่ยสุดเนี่ย
อันนี้เราก็บ่มีทุกอย่างหากเราดีกับยาแล้ว เว้าเอาฮีดซื่อก็ได้คำว่าจากเว้า <laughs> อยากเว้าเอาลายก็เว้าห้าสิบล้านก็เออปงแต่ห้าล้านสิ
ช่วยสร้างช่วยชาย
บ่สิบล้าน
อ่า สิบล้านก็ว่ากัน
ถ้าเทื่อเราดีเบิ่งแง่งก็มีเอาก็ได้เด้เนาะ
อืม
ต่างบ้านต่าง
แม่ก็โซ่อยู่จักสิไปปะมือใด แม่มะนาวน่ะเรื่องช้ำเดี๋ยวนี้ก็
เป็นหนึ่งทงบี
นี่ถุงบี
ของไข่ลัง
พอได้มาเบิ่งมะนาวหั่นแหล้วทุกคนเลย
ยากินกันบ่ได้ไปต่อ
อ่ะพี่น้องเนาะ
ตลอด
สำนี้เด้อพี่น้องเด้อสบายดีเด้อทุกคนเด้อ